คติจักรพรรดิราชของพระเจ้ามังระ ขยายปริมณฑลอำนาจสู่การทำสงครามกับอยุธยา คติจักรพรรดิราชของพระเจ้ามังระ ขยายปริมณฑลอำนาจสู่การทำสงครามกับอยุธยา มุ่งเป็นพระมหาจักรพรรดิหรือราชาที่เหนือกว่าราชาทั้งหลาย เมื่อนำสงครามคราวเสียกรุงไปเปรียบเทียบกับสงครามช้างเผือก และสงครามคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก ในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ภายใต้การนำของพระเจ้าบุเรงนอง ในปี สองพันเก้าสิบสี่ ถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จะเห็นว่าสงครามทั้งสามครั้งมีความใกล้เคียงกันในด้านพื้นที่การขยายแสนยานุภาพทางการเมืองและการทหารของกษัตริย์พม่าทั้งสองพระองค์ ในกรณีของพระเจ้ามังระไม่เป็นที่สงสัยเลยว่าพระองค์มีพระราชประสงค์จะแสดงความเป็นหนึ่งเหนือกษัตริย์ทั้งหลายในเขตปริมณฑลแห่งอำนาจ ที่ครั้งหนึ่งเคยตกอยู่ภายใต้การยึดครองของพระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่องค์หนึ่งของราชวงศ์ตองอูยุคต้น ที่สำคัญไปกว่านั้นคือการที่พระเจ้าบุเรงนองยังได้รับการยอมรับในฐานะสัญลักษณ์หรือตัวแทนของกษัตริย์พม่าที่เหนือกว่ากษัตริย์ทั้งหลายในปริมณฑลใกล้เคียงด้วยประการทั้งปวง คือการเป็นพระมหาจักรพรรดิหรือราชาที่เหนือราชาทั้งหลาย กรณีที่พระเจ้ามังระทรงมีพระราชนิยมที่ดูคล้ายลอกเลียนพระเจ้าบุเรงนอง เช่นทรงใช้สมัญญานามเดียวกับพระเจ้าบุเรงนอง คือเซงอพอยูเชง หรือพระเจ้าช้างเผือกนั้นลึกลงไปในพฤติกรรมดังกล่าว คือพยายามแสดงพระองค์ว่าทรงเป็นพระมหาจักรพรรดิหรือราชาที่เหนือกว่าราชาทั้งหลาย ในเขตปริมณฑลแห่งอำนาจที่ครั้งหนึ่งพระเจ้าบุเรงนองได้อ้างตัวเป็นใหญ่ซึ่งปริมณฑลนั้นมีอยุธยาอยู่ด้วย เจ้ามังระไม่ได้เป็นกษัตริย์พระองค์เดียวและพระองค์แรกของราชวงศ์คองบอง ที่รุกรานอยุธยาไปพร้อมกับการประกาศพระองค์เป็นพระมหาจักรพรรดิ พระเจ้าอลองพญาหรืออลองเมงตยา ระหว่างปีระหว่างปี สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยสาม พระราชบิดาของพระเจ้ามังระก็เคยกระทำเช่นเดียวกันนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง ถึงแม้หลักฐานโดยทั่วไปจะยืนยันว่า พระเจ้าอลองพญาทรงอ้างความชอบธรรมในการรุกรานอยุธยาโดยแสดงตนเป็นพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร แต่หลักฐานในที่หลายแหล่งก็ระบุว่า พระองค์ทรงอ้างตนเป็นราชาธิราชเหนืออาณาจักรอยุธยาด้วย เช่นในพระราชสารที่พระองค์มีถึงพระเจ้ายอร์ชที่สองแห่งอังกฤษก็ทรงอ้างตนว่าเป็นราชาเหนืออาณาจักรต่างๆหลายอาณาจักรรวมทั้งราชอาณาจักรสยาม และพร้อมกันนั้นก็ได้อ้างตนว่าเป็นพระเจ้าช้างเผือกด้วย นอกจากนี้ความในพงศาวดารพม่ายังระบุว่าพระองค์ทรงมีพระราชดำริที่จะยึดครองอยุธยามาเป็นเวลาช้านานแล้ว การที่พระเจ้าอลองพญาทรงอ้างพระองค์เป็นพระโพธิสัตว์และพระมหาจักรพรรดิพร้อมกันไป ไม่ถือเป็นพฤติกรรมที่ขัดต่อจารีตและคติความเชื่อที่ยึดถือปฏิบัติในสังคมพม่า เพราะปกติกษัตริย์พม่ามักจะแสดงหรืออ้างพระองค์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งเคารพหลายสิ่งพร้อมๆกันอยู่แล้วอาทิการอ้างตนเป็นธรรมราชาพระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิมหาคีรีอินทราและอื่นๆนักประวัติศาสตร์พม่าบางคนมีความเห็นไปไกลถึงกับสรุปว่าคติความเชื่อเรื่องพระโพธิสัตว์และพระมหาจักรพรรดิไม่ได้มีความต่างในขั้นพื้นฐานแต่อย่างไร การอ้างตนเป็นพระมหาจักรพรรดิของพระเจ้ามังระและการส่งทัพไปทำลายกรุงศรีอยุธยาจึงเป็นพฤติกรรมที่นอกจากจะไม่ขัดต่อพระราชนิยมของกษัตริย์พม่าที่มีมาแต่โบราณแล้ว ตรงกันข้ามกลับจะยังเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของบุรพกษัตริย์อีกด้วย บาทหลวงเซนเจอร์มาโนผู้เข้ามาพำนักอยู่ในกรุงอังวะและร่างกุ้งระหว่างปี สองพันสามร้อยยี่สิบหกถึงสี่สิบเก้า ตรงกับรัชกาลของพระเจ้าประดุงหรือได้ระบุไว้อย่างชัดเจนในจดหมายเหตุเรื่อง The Description of the Burmese Empire ว่าสาเหตุที่พระเจ้ามังระทรงรุกรานอยุธยาเพราะอยุธยาบิดพลิ้วที่จะส่งบรรณาการให้กับพระเจ้าอลองพญาพระราชบิดาตามที่ได้สัญญาไว้ หลักฐานนี้สอดคล้องกับหลักฐานพงศาวดารราชวงศ์คองบองที่ระบุว่าในระหว่างที่พระเจ้าอลองพญาล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่นั้นทางฝ่ายไทยได้ดำเนินกุศโลบายส่งทูตไปยังกองทัพของพระองค์เพื่อแสร้งทำเป็นว่าจะขอยอมจำนนและจะส่งบรรณาการ แต่หลังจากนั้นก็ถ่วงเวลาเรื่อยไปเพื่อให้กองทัพพม่าต้องเผชิญกับฤดูน้ำหลาก ฝ่ายพระเจ้าอลองพญาทรงเห็นว่าเวลากระชั้นเข้ามา ประกอบกับทรงพระประชวรจึงจำเป็นต้องถอยทัพกลับไป กล่าวได้ว่าปรากฏการณ์ทางประวัติศาสตร์ร่วมสมัยที่พระเจ้ามังระทรงเผชิญมากับพระองค์เอง ในสงครามคราวที่พระเจ้าอลองพญาต้องพบกับความปราชัยครั้งสำคัญ เป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยที่ผลักดันให้พระเจ้ามังระทรงตั้งปณิธานแน่วแน่ในการพิสูจน์ความเป็นจักรพรรดิด้วยการเอาชัยอยุธยาโดยเด็ดขาด ด้วยเหตุนี้การส่งกำลังไปตีกรุงศรีอยุธยาของพระเจ้ามังระจึงไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นการกระทำที่มีการเตรียมการระยะยาว เพื่อสนองเจตนารมณ์ทางการเมืองที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมพม่ามาเป็นเวลาช้านาน กล่าวอีกนัยหนึ่งคือการตีกรุงศรีอยุธยาเป็นปฏิบัติการหนึ่งขององค์การขยายพระราชอำนาจของพระเจ้ามังระ ในฐานะราชาธิราชสู่ปริมณฑลแห่งอำนาจที่ตั้งอยู่ทางฟากตะวันตกของเทือกเขาตะนาวศรีนั่นเอง